มา
อ่าชิ้นที่
ของใช้
เอามีชิ้นที่สามด้วยเห
สาม
ค่ะ
รอคืออะไรเอ่ย
เขาบอกว่า
มาค่ะเรามีพรีเซนเตอร์
Shalom Plus
เชิญค่ะคุณอุ้มค่ะ
Shalom Plus นะคะผ้าอาบน้ำแห้งไม่ต้องใช้น้ำอาจารย์นอนที่นี่บ่อยใช่ไหม
เราตกลงกันแล้วไงเมื่อกี้
ผมนอนที่นี่ครับเนี่ยมันคือ
อาจารย์
คือใครส่งมาครับเนี่ย
อาจารย์สระผมมาหรือเปล่าสระ
สระทุกวันโหสระเช้าสระเย็นว่างปุ๊บสระผมตลอด
นึกว่าไม่ได้สระคืออัน
อาบอาบครับ
อันเนี้ย
ไม่
อันเนี้ยอาจารย์เผื่อไปมงไปม็อบ
เออเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
แล้วออกไม่ได้ ได้ไหมนิดนึง
ทำมันยุแต่ละเรื่องนะ
นิดนึง
คืออาจารย์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อาจารย์อาจารย์มักจะนอนค้างที่ Voice ที วี บ่อยเพราะว่าอาจารย์งานเยอะค่ะไม่อยากกลับไปทำที่บ้าน
ใช่ ขัดสนฮะขัดสนช่วงนี้ขัดสน
เหมาะอย่างยิ่งสำหรับอาจารย์นะคะเขาบอกว่าชโลมพลัสผ้าอาบ
แกะเลยได้ไหมคะอาจารย์แกะเลยเลยอาจารย์ขาแกะเลย
แกะเลยนะ แล้วแกะแล้วมันใช้ทีเดียวหมดหรือว่าต้องเก็บ
ผ้าอาบน้ำแห้งไม่ต้องใช้น้ำ
อันสิ
ใช่ใช่ใช่แต่กำลังงงว่าแกะแล้วมันต้องแกะให้ทีเดียวหมดหรือเปล่า
ลดแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ชิ้นเดียวเนาะ
อันเนี้ยเดี๋ยวว่าเหมาะสำหรับคนที่
มีกรรไกรไหมมีกรรไกรไหมมา
เหมือนแบบบ้านบ้านไฟดับไม่ใช่แต่หมายถึงว่าน้ำ
ฉีกเลยเหรอฉีกไม่ออก
บานน้ำไม่ไหล
ไม่ไหล น้ำไม่ไหลแล้วก็อาจจะบางทีก็คืออยู่โรงพยาบาลป่วยหรืออะไรแบบเนี้ยที่เหมือนโดนน้ำไม่ได้
ฉีกไม่ออกอ่ะ อ๋อออกแล้วอุ้ย
มีทิชชู่ไหม
พี่พูดว่าอะไรอ่ะ
มันกระ
ไอหยา
อ๋อ อ๋อนึกว่ากระเด็นใส่หน้า
ไม่
ไม่แล้วที่สำคัญนะคะและที่สำคัญนะคะระหว่างที่อาจารย์ศิโรตม์แกะไปเนี่ย
พูดไอหยา
ทำไมได้กลิ่นหอม
เฮ้ยอันใหญ่นะ
มันหอมไหมอาจารย์
เฮ้ยมันใช้โอ้เสียดายอ่ะ ฮะ
ใช้ใช้มันใช้ครั้งเดียวปะคะ
กลางหน่อยกลางหน่อย
โห
ใช้แล้วทิ้ง
แล้วก็สำหรับสำหรับคน
อย่างนี้เลยนะเฮ้ยเสียดายอ่ะ
ใส่
เดี๋ยว
แต่แกะแล้วอะ
เลย
จริงเหรอสวมไปเลยเหรอ
แล้วก็เขย่าเลยเหรอ
แล้วก็แล้วก็ทำอย่างนี้เหรอ
สวมแล้วก็อย่างเงี้ย
โอ๊ยอาจารย์
จริงเหรอเออเนี่ยสำหรับคนป่วยคนป่วยเนี่ยคนป่วย
คนป่วย อ่ะลองดูไม่ปกติผมเป็นคนสระผมตลอดอยู่แล้วแล้ว
ต้องขยี้นานเท่าไหร่อ่ะ
เออ
อันนี้คือ Shalom Plus
ขยี้เท่าไหร่
ขอเออดูอาจารย์
อ่ะ
Shampoo Cap
ต้องขยี้ขยี้นานเท่าไหร่อะ
มะเหมียวอ่านดิขยี้เท่าไหร่
คะ
Shampoo Cap Shampoo Cap
เพราะอันนี้มัน work มากเลยอ่ะ
อืม
อ่า
แล้วสำหรับแบบใครเดินทางอะไรแบบเนี้ย
คลุมศีรษะและนวดให้เบาๆเป็นเวลาสามนาที
เบาๆโอ้มี
สามนาท
หลังจากนั้นีต้องเช็ดศีรษะให้แห้งและจัดแต่งทรงผมได้ตามต้องการ
กิ๊กขยี้ซะเต็มที่เลย เฮ้ยโหนี่เหมาะ
อ๋อแปลว่านี้มันจะเปียกเหรอ
เฮ้ยอันนี้เหมาะของนี่อย่างนี้ต้องการมาก
หาก หากต้องการเพิ่มความร้อนให้นำเข้าไมโครเวฟประมาณสามสิบวิเช็คอุณหภูมิก่อนอย่าให้ร้อนเกินไปแล้วก็มาคลุมหัวนะคะให้มันแบบ
เฮ้ยอันนี้เหมาะจริงๆ
เหมือนอบไอน้ำเหรอคะ
อุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยอ้ามันอบไอ้น้ำ
สามนาทีเนาะ เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้เป็นของที่รู้สึกว่า
อ่า ดีไหม
ตรงกับพฤติกรรมจริงๆเลย
เออไม่ไม่
ยังไงไหนบอกอาบไหนบอกสระผมเช้าเย็นตรงกับพฤติกรรมยังไง
อันนี้ดีมากเลย ไม่ไม่หมายถึงเวลาเราไปข้างนอกไงเออ
อ่าใช่ใช่ใช
เอออีกอ่ย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้โควิดใช่ไหมบางคนไปเดินห้างหรือไปโรงพยาบาลที่คนเยอะๆแล้วอยากกลับมามีความรู้สึกว่าแบบอยากจะชำระร่างล้างร่างกายให้สะอาด
บางทีแค่ขึ้นรถ
ขี้เกียจสระผม
แค่ขึ้นรถก็อยากชำระล้างร่างกายแล้วอะ
เออ
อันนี้ขยี้อยู่เนี่ยหนึ่ง
เออ
อาจารย์ลองเอาออกไหม
นาทีได้แล้วเนอะ
ได้แล้ว
ไม่เอาไม่เอาให้ครบสามนาทีก่อนเดี๋ยวไม่ครบสูตรเขา
อาจารย์อาจารย์มันมีกลิ่นไหมคะหอมใช่ไหมคะ
มีกลิ่นหอมหอม
เดี๋ยวมาดมที่ซอง
เออเมื่อกี้
อืม
เออไม่หอม
รู้สึกเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้กลิ่นแบบได้กลิ่นมันอะ
หอมหอมแบบ
เออเออหอม
ยิ่งถ้ามีคนมานวดให้ด้วยนะ
feel แบบ
เลย
ยิ่งเพลินเลยอ่ะ
แล้วก็ไม่ไม่ได้กลิ่นแบบหอมฉุนนะเป็นกลิ่นแบบหอมโอเคเลยอะ
เออ เฮ้ยดีอ่ะ
อืม
อ่าศูนย์เก้าสี่
อืม
เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดแปด Shalom Plus นะคะ
อืม
อืม
อ่าเข้าไปดูข้อมูลได้เลยค่ะ Shalom Plus นะคะ F อ่า Facebook ค่ะแล้วก็ ไลน์แอท
อาจารย์
Shalom Plus เหมือนกัน
รู้สึกไงบ้างรู้สึกเย็นๆหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
รู้สึกเย็นเย็นรู้สึกสะอาด
โอ้ดีอ่ะ
ใช่ไหม
แต่ครบสามนาทียังไง
สี่
ปรากฏว่าถอดออกมาแม่งฟองเต็มหัวเลย
ผมรู้
เออว่าถอดมาเป็นไง
อ่ะมันมีสองอย่างนะที่อาจารย์ใช้คือเป็นแคปเป็นหมวกนะคะส่วนสีฟ้า
อาจารย์ไม่ไม่เกาด้านหลังบ้างอะไม่ได้ทั่วถึง
ส่วน
อันนั้นมันอาบน้ำจะให้
เออ
สีฟ้าเป็นผ้า
จะให้แก้ผ้าใช้ให้ดูเหรอมันเกินไปวะเนี่ย
ส่วนสีฟ้าเป็นผ้าค่ะ
มันอันนั้นมัน
ผ้าอะไรแบบเป็นผ้าเช็ดตัว
อันนี้เดี๋ยวขอ
เอ้ยเวลา
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ขอไปใช้แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันมัน
เวลาไปเดินป่าไงสู่เออ
ผ้าอาบน้ำแห้งอาจารย์โอเคอยู
เอ่อไปเดินแคมป์ไปเดินไหวใช่ไหม
เฮ้ยเพลินดีนะเนี่ยอันเนี้ย
อุ้ยนี่เหมาะเหมาะสำหรับคนแบบชอบไปเข้าแคมป์มาตั้ง
ใช
เออ
แค่มป์
เออดีอ่ะ
นอนในป่าเป็นไงอาจารย์ถอดได้ยัง
ครบสามนาทียังไงวะ
เอาได้แล้วล่ะ
ชัวร์เปล่าไม่มีใครบอก
เฮ้ยฟองฟองเห็นฟองคุณผู้ชมดูเห็น
เห็นเฮ้ยเป็นฟอง
เฮ้ยเห็นฟองเว้ย
ฟองไหม
ว่ะตายแล้ว
เฮ้ย ตาย
อาจารย์เดินออกมายังไง
มันใหญ่แล้วเว้ยเฮ้ย
เสื้อนะ
เขาเดี๋ยวเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่ายังไงวะ
ไม่ไม่ไม่
เอาผ้ามาทีมงานให้ใช้ยุเนี่ยเอาผ้ามา
เอา
เช็ดศีรษะให้แห้ง ไม่เอาผ้าเอาผ้าเช็ดตัวนี้ได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นมันอันนั้นมันแนวเดียวกัน
มันก็จะยิ่งเป็นฟองกันใหญ่วะ
เอาไม่ได้หรอ
พอแล้วนะ
อ่ะ อาจารย์ควรใส่ไว้เหอะ เอาหมวกไหม
เป็นไงวะ ไหนดูดิเป็นไงดูดิ
น่าเกลียดไง
ไม่น่ายุอาจารย์เลย
ดูฟองข้างหลังดิอาจารย์อะ
มองไม่เห็นน่ะกล้องไม่ถ่าย
เป็น
อ่ะ
คุณผู้ชมคะเป็นการทุ่มทุ่มทุนสร้างของเราเรารีวิวจริงค่ะ
เฮ้ยอาจารย์หนู หนูไหว้ละกับความทุ่มเทของอาจารย์ยอมใจจริงๆอะ
ไม่ปกติเวลาจัดรายการเสร็จจะสระผมอยู่แล้วเพราะว่าพวกสเปรย์มันอยู่บนหัวมันไม่ดี
อ๋อดีมากดีงามค่ะ
จริงจริงจริง
พี่เหมียวเราได้บอกราคาไปยังอันนี้อันที่อาจารย์สีอาจารย์
อ่า ย้ำอีกที
โหนี่เครื่องสำอางติดมาเพียบเลย
สีโรจน์ใช้ก็คือเจ็ดสิบเก้าบาทเองอะ
อืม
เจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบเก้าบาท
ส่วนผ้าเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ Facebook Shalom Shalom Plus
อาจารย์ให้เหมียวช่วยไหมคะ
อืมทรงผมดูไม่ได้เลย
ไลน์แอดแอดชโลม plus นะคะ
อาจารย์ให้เหมียวช่วยข้างหลังไหม
ได้ครับ โอ้โห
เอ
อาจารย์
อ
หมดสภาพ
โทษนะ
ยอมใจ
มหาไพวันสภาพ
สภาพ
สภาพ
ขออภัยค่ะถูกนะคะ
ยิ่งกว่ามหาไพวันมหาสมปอง
โอ๊ย เห็นพี่เหมียวฉันก็เอ็นดู
โอเคค่ะ